สวัสดีครับวันนี้บรรยากาศยามเย็นเช่นเคยของช่องน้องแตงโมนะครับ วันนี้ก็พาน้องเดิน เลาะเดินเที่ยวแล้วนะครับ แล้วก็
ได้ลง
จะให้คุณแม่
เป็น
ได้รับชม ช่วง
น้องกินอาหารตอนเย็น
น้องได้ มาอยู่ที่พักของน้องนะครับ แล้วก็จะให้คุณแม่ชมบรรยากาศของน้องนะครับ น้องจะ กินด้วยเต้นด้วยนะครับ ไปตามจังหวะของน้องนะครับ แล้วก็คุณแม่ก็จะได้รับชมนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ขณะนี้ก็เวลา4 โมงกว่าๆเกือบ5 โมงนะครับ จะให้คุณแม่ได้รับชมบรรยากาศของน้องนะครับ
5 โมงแล้ว 5 โมงครึ่งแล้ว
ขึ้นมา6 โมงแล้ว
นี่ครับน้องจะกิน ด้วยเต้นด้วยนะครับฉายาของน้องก็คือว่าแตงโมสายโยกนะครับ ขอขอบคุณคุณแม่ FC นะครับที่ให้ช่วยอาหารน้องในวันนี้นะครับ ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับขอบคุณมากนะครับคุณแม่ FC ทุกๆท่านนะครับแล้วก็ครอบครัวของคุณแม่ทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับที่ช่วยอาหาร ของหวานให้น้องนะครับเพื่อให้น้องได้กินของหวานอาทิตย์ละ 3 วันนะครับจันทร์อังคารพุธนะครับ
ปาวามันสิเล่นแบบไหน
ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับคุณแม่ FC ทุกๆท่านนะครับ ก็ยังสั่งจองอยู่มาเหมือนเดิมนะครับ ตะกร้าละ50คะแนนนะครับสั่งจองเหมือนเดิมนะครับคุณแม่ท่านไหนก็ อยากจะช่วยอาหารน้องก็สั่งจองได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็ปักหมุดไว้แล้วนะครับหมายเลขบัญชีก็ปักหมุดไว้แล้วนะครับ ขอเชิญได้เลยนะครับ อาทิตย์หน้านะครับแล้วก็ น้องจะได้ รับประทานนะครับที่คุณแม่สั่งจองนะครับขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศของน้องนะครับขอบคุณมากนะครับ
ปาวาจะเล่นแบบ
คือ
ไอ้ดันจามมาปะ ไม่ได้ก็ว่าใจเลย
ปาวามันเล่นแบบไหน
นี่ครับ เป็นอาหารหลักของน้องนะครับ
บ่ฮู้
ก็คือหญ้านะครับอาหารหลักของน้องนะครับ
มันเล่นแบบนี้ดีนะ
ของช้างนะครับก็คือหญ้านะครับ แล้วก็ต้นสับปะรดนะครับ แล้วก็อ้อยนะครับเป็นอาหารหลักนะครับถ้าว่ามีอ้อยก็ น้องก็จะดีนะครับแต่ว่า
นี่ค่ะ
อาหารของหวานของน้องที่คุณแม่ควาน คุณพ่อควาน ให้คุณแม่ FC ช่วยอาหารของน้องก็คือว่าเป็นอาหารว่างเป็นอาหารบำรุงท้องให้น้องนะครับ
นี่ที่ไทยไม่คมเมแล้วนะตอนนั้นเมกันเป็นที่ พอคอนก็ไปเกี่ยวยากที่เมือง
นี่ครับเป็นอาหารหลักของน้องนะครับคือต้นสับปะรดนะครับแล้วก็
มาครับชมที่เอ็นแม่
อันนี้พ่อควานก็กำลังเกี่ยวหญ้ามานะครับวันนี้ครับไปเกี่ยวค่ำหน่อยครับ กำลังมาถึงนะครับ เป็นหญ้านะครับนี่ครับ นี่ครับแต่ละวันน้องจะกินเยอะมากนะครับ <coughs> ถ้าว่า อาหารหวานของน้องก็ ถ้าว่าให้กินเต็มที่ก็วันละ200กิโลต่อเชือกนะครับ200กิโลเป็นอาหาร ของหวานนะครับถ้าว่า อาหารหลักของน้องก็คือว่าน้องจะกินไปเรื่อยๆนะครับ กะกำหนดกิโลไม่ได้นะครับแต่ของหวานน้องจะกินได้ประมาณ200กิโลนะครับต่อวันนะครับ ต่อเชือกนะครับ นี่ครับจะให้คุณแม่ FC ทุกๆท่านได้รับชม น้องนะครับบรรยากาศของน้องนะครับ ที่พักของน้องนะครับ น้องกินด้วยเต้นด้วยนะครับโยกด้วยนะครับ
ความสุขของน้อง
ความสุขของน้องนะครับ ตายออกมา บางกล้อง จะให้คุณแม่ได้รับชมนะครับไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าที่พักของน้องนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ที่พักของน้องก็ดีนิดหน่อยนะครับเพราะว่าฝนไม่ตกนะครับถ้าว่าฝนตก ที่พักของน้องจะแฉะนะครับ บางวันน้องก็ไม่ได้ นอนเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีร่มอยู่นะครับ ต้อง ทรมานอยู่ที่นี่นะครับ เพราะว่าไม่มีร่มนะครับ น้องก็เลยอยู่ตากฝนตากแดดอย่างนี้แหละครับ นี่ฝนไม่ตกน้องก็ได้หลับสบายนะครับ อันนี้ไม่จะดูป่ะ วันนี้แค่ไลฟ์สดเลย ตรงใส่ทางเฟซไลฟ์สดใส่ทางเฟซ
ก็ต้องเวิร์กถือ เป็นคลิปมโนฮู เอาอีเนี้ยเอาอีเนี้ยก็ดูละ
นี่ครับ เพื่อนของน้องนะครับของน้องแตงโมนะครับในมาเยี่ยมเยียนน้องนะครับมาเยี่ยมเยียนน้องแตงโมนะครับ คือน้องเหนียวนะครับ
สวัสดีค่ะ
น้องเหนียวสวัสดีค่ะกันลูกสวัสดีค่ะกันเลย
น้องโหนก
นี่ครับเป็นครอบครัวด้วยกันนะครับครอบครัวด้วยกันนะครับ
เนี่ยค่ะ
ทั้งหมดก็มี 3ตัวนะครับนี่ครับน้องจะสวัสดีกินนะครับนี่ครับน้องเหนียวนะครับ
ค่ะก่อนค่ะน้องไอ้ ค่ะ ค่ะสวยๆก่อน ค่ะ ค่ะสวยๆ
น้องเหนียวสวัสดีค่ะกันแล้วลูกสวัสดีค่ะสวยๆ
ค่ะ ค่ะก่อนค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะนี่ครับน้องจะ เก่งมากนะครับ น้องเหนียวนะครับ เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
น้องแตงโม
กับน้องแตงโมนะครับแล้วก็น้อง มี2-3ตัวนะครับ
มีพี่โค้ก
พี่โคกนะครับแล้วก็
มีน้อง
หนู
เมย์
น้องหนูนะครับแล้วก็ น้องเหนียวนะครับ พี่ใหญ่ก็คือน้องแตงโมนะครับ
มาแล้วน้องไอ้นิดเดียว
นี่ครับ
น้องเล็กสุด
น้องเล็กครับอันนี้น้องเล็กนะครับมาแล้วครับ นี่ครับน้องเล็กของเขานะครับ
น้อง
ครอบครัวด้วยกันนะครับครอบครัว
น้อง
ของน้องแตงโมนะครับนี่น้องเล็กครับ
น้องเล็กสุด
นี้น้องกลางนะครับ
พี่ชายใหญ่ไป
พี่ใหญ่ไม่รู้ไปไหนนะครับ
พี่โค้ก
พี่ใหญ่ไม่รู้ไปไหนนะครับวันนี้พี่ใหญ่ไม่มาดูครับจะนี่ครับพี่ใหญ่มาแล้วครับพี่ใหญ่ครับ
พี่ใหญ่มาแล้ว
นี่ครับพี่ใหญ่ นี่พี่ใหญ่สุดครับพี่ใหญ่นะครับอันนี้พี่สาวครับพี่สาวใหญ่ที่สุดนะครับ อันนี้พี่ใหญ่กลาง
นี่คือ ไม่น้องเต้นใจไม่น้องเต้น
นะครับ นี่ครับ ครอบครัวด้วยกันนะครับครอบครัวเดียวกัน
ครอบครัวของน้องแตงโม
ป้าวานก่อนละคงบอก
ครอบครัวของน้องแตงโมนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ ไปไหนไปด้วยกันครับ นี่นะครับน้องจะไม่กลัวนะครับเพราะว่าน้องจะคุ้นเคยกับ พวกพี่โคกพวก น้องเหนียวนะครับ แล้วก็น้องหนูครับอยู่ด้วยกันนะครับน้องแตงโมจะไม่กลัวนะครับจะไม่ระแวงอะไรเลยนะครับ ตอนกลางคืนพี่โคกก็จะมานอนเฝ้า พี่สาวเขาครับ จะนอนเฝ้าพี่แตงโมนะครับ
นอนเฝ้าเหี่ย น้อง
ครอบครัวเดียวกันครับ
ไอ้เหนียวไปใส่
ครอบครัวหันษานะครับ
เนี่ย
ไปไหนไปด้วยครับตัวนี้ครับไปเกี่ยวหญ้าก็ไปด้วยนะครับนี่ตัวนี้ครับห่วงพ่อครับห่วงพ่อ ตัวนี้ห่วงพ่อแตงโมนะครับตัวนี้ไปไหนไปด้วยครับไปเกี่ยวหญ้าก็ไปด้วยนะครับตัวนี้ครับ แต่ตัวเล็กนี่จะเฝ้าบ้านนะครับ ใครขึ้นบ้านไม่ได้นะครับ กัดเลยนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนั้นก็จะเฝ้ารถนะครับซาเล้งนะครับ ตัว น้องเหนียวนะครับ
พอรถสลิงเฮ็ดหยัง
นี่ครับ ครอบครัวด้วยกันครอบครัวเดียวกันนะครับครอบครัวหันษานะครับ ตอนกลางคืนก็ตัวนี้นะครับ ก็ตอนกลางคืนก็พี่โคกจะนอนเฝ้า พี่แตงโมนะครับตอนนี้ครับจะนอนเฝ้าทั้งคืนนะครับ ถ้าพี่แตงโมหลุดหรืออะไรก็พี่โคกจะเห่านะครับแล้วก็จะวิ่งตามนะครับ เป็น หมาพันธุ์ฟางแก้วครับฟางแก้วผสมนะครับตัวนี้ครับ
ถ่ายตุกๆเร็วก่อนเลย
อันนี้ก็น้องได้กินสับปะรดนะครับต้นสับปะรดนะครับ
เฮ้ยเตะกงที่อ้างเงียบไปเบี้ย
น้องได้กินสับปะรดต้นสับปะรดนะครับ เป็นอาหารหลักของ ช้างทุกเชือกเลยนะครับต้นสับปะรดนะครับ อาหารว่างอาหารของหวานก็คือ อ้อยแล้วก็ แตงกวานะครับ ถ้าช้างท้องก็ มันแก้วนะครับบำรุงท้องบำรุงน้ำนมให้น้องนะครับให้น้องที่บำรุงครรภ์ให้น้องนะครับ ถ้าว่าเป็น มันแก้วนะครับ แต่ถ้าว่าอ้อยก็บำรุง ร่างกายให้น้องนะครับเพื่อจะได้เป็นได้กินของหวานนะครับ ถ้าเป็นช้างก็จะกินวันละ200 กิโลต่อวันนะครับเป็นของหวานนะครับ แต่ถ้าอย่างพวกหญ้าแล้วก็ต้นสับปะรดก็ กะไม่ได้นะครับเพราะว่าน้องจะกินด้วยขี้ไปด้วยนะครับเพราะว่ากะกิโลไม่ได้นะครับ นี่ครับ แต่ว่าของหวานก็ น้องจะกินได้วันละ200 กิโลต่อวันนะครับ บำรุงท้องบำรุงครรภ์แล้วก็บำรุงร่างกายให้น้องนะครับ แต่ว่าอาหารหลักก็คือหญ้าแล้วก็ต้นสับปะรดแล้วก็ พวกหญ้าแล้วก็ต้นไม้นะครับน้อง จะกะ กิโลไม่ได้นะครับเพราะว่าน้องจะกินไปเรื่อยๆนะครับ มาแล้วไหม โอ้ยอมไม่เลยนะไทย เขากำลังไล่ถ่าย ว่าเล่นเฮ็ดหยังบ่บางกล่องเฮ็ดหยังว่าเขากำลังถ่ายอยู่ โอ้ เฮ็ดเลย
จอดน้อยนึงแล้ว
อันนี้ก็ให้คุณแม่ FC ทุกๆท่านได้รับชมแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องแตงโมด้วยนะครับ กด Subscribe นะครับ ติดตามช่องน้องแตงโมนะครับ ขอบคุณคุณแม่ FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่มารับชมแล้วก็ ช่วยอาหารของหวานให้น้องนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ครอบครัวของคุณแม่ทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขณะนี้ก็จะปิดคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณแม่ FC ทุกๆท่านนะครับ